นี่ก็จะเป็นตัวสินค้านะครับ ภายในนะครับ ด้านในก็จะมีตัว ถาดที่มันเป็น เต็มใบนะครับหนึ่งอัน จะมีตัวฮีเตอร์เป็นอะไรหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็มีที่วัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็มีที่ห้อยทั้งหมดสิบอันนะครับ เป็นถุงถุงละห้าอันนะครับ ก็มีถาดรองนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการ ใส่ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีถาดตะแกรงทั้งหมดสี่อันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ก็เอาไว้ใส่ตามช่องที่เหลือเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัว เปิดปิดควันนะครับ ก็หมุนเปิดตรงนี้ได้นะ ต่อไปก็จะลองใช้งานนะครับ ถ้าเราเปิดนะครับ ก็จะปรากฏมาที่เลขหนึ่งไฟเขียวก็จะขึ้นนะครับ ถ้าเราเปิดตัวจับเวลาตัวทำความร้อนก็จะทำงานนะครับ แล้วก็จะจับเป็นชั่วโมงนะครับ ก็ไล่มาเลยนะครับ ตัวอุณหภูมิปัจจุบันก็จะขึ้นนะครับ อยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้เราก็จะวิธีการเซตนะครับ ว่าเราต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่เรากดปุ่มขาปุ่มขวานะครับ ปุ่มลงนะครับ หนึ่งที จะขึ้นอยู่ที่ หกสิบ เป็นที่เราเซตไว้ปัจจุบันแล้วเรากดค้างนะครับ อพอตัวเลขกระพริบเราก็สามารถ ตั้งค่าที่เราต้องการได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ จะตั้ง หกสิบเอ็ด ถ้าเราต้องการที่ หกสิบเอ็ด เราก็ปล่อยให้ไฟหยุดกระพริบนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเริ่ม จับแล้วครับ ก็จะอยู่ที่ หกสิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นอุณหภูมิปัจจุบันนะครับ ก็ ตัวฮีเตอร์ก็ทำงานปกตินะครับ เป็นความร้อนมีไฟแดงขึ้นนะครับ อุณหภูมิก็จะค่อยๆขึ้นนะครับ ก็สินค้าใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวดูรอบๆตัวสินค้านะครับ นี่ก็จะเป็น ด้านในนะครับ ตัวฝา ด้านในนะครับ ตัวฝาด้านนอกนะครับตัวสีขาวๆนี่จะเป็นฟิล์มกันรอยนะครับติดมาทั่วตัวเครื่องนะลูกค้าสามารถลอกออกเองได้เลยนะครับหากต้องการลอก ตรงนี้ก็ไว้ใส่อุณหที่วัดอุณหภูมินะครับ ส่วนด้านข้างอันนี้ก็จะเป็น ที่ใส่นะครับ เป็นด้านหลังก็จะมีสเปคตัวเครื่องนะครับ เช็คสินค้าเรียบร้อยนะครับไม่มีชำรุดเสียหายนะครับ สินค้าใช้งานได้ปกติพร้อมจัดส่งครับ